ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ROV ขอโทษนะครับที่ห่างหายกันไปนานเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นแวนเวทในโหมด Crazy Skill กันนะ ซึ่งก็มันจะทำให้ผมหายคิดถึงหรือเปล่าก็ แต่ว่าแบบ เฮ้ยรู้ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า Crazy Skill มันต้องสุ่มตัวละคร ซึ่งก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าผมจะได้แวนหรือเปล่า ไปดูกัน โอ้โห เปิดมาก็กิลเดอร์เลย สุ่มต่อ โอ้โห เทน ไม่เอา มอทอส ล็อกซี่ ไม่เอา แวน เฮ้ย ได้แวนเวทเฉย ฟิกเกอร์ดิครับ รออะไร ไป ทีนี้ผมก็ได้ตัวโกงมาครอบครองแล้ว ถึงมันจะไม่โกงขนาดนั้นก็เถอะ แต่ผมแบบคิดถึงแวนเวทไง ไม่ได้เล่นนานไป เอา skin ไหนดี skin เนี้ยโอเค วัยรุ่นแวนเวท ไปลุยกันเลย โอ้โห ไวโอกับบัตเตอร์ไฟไวโอกับบัตเตอร์ไฟนี่ตัวโกงนะเนี่ยแล้วไหนจะแบบมูลาดอีก แต่ทีมเรามีมูลาดด้วยอาจจะไหวก็ได้ แต่ก็มีแกล็กซึ่งแล้วก็มีเอลสุซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เอลสุเป็นตัวที่แบบใน Crazy Skill จะไม่ค่อยเก่งนะ แต่มันก็แล้วแต่คนนะ มันก็เล่นเป็นแต่ละคน ซึ่งก็ผมว่าผมน่าจะสู้ลาวิลสู้มูลาดอะไรได้ แต่ตัวอื่นไม่แน่ใจ ไปรับชมกันดีกว่า มาแล้วมาแล้วเน็ตใครมันกากไม่รู้ตะกี้รอโคตรนาน โอเค อย่างแรกเราต้องมาเปลี่ยนเซตของกันนะ ถ้าเราจะเล่นแวนเวทเราต้องเลือกรองเท้าจอกเวท หรือเปล่า ไม่รู้ แต่จะเล่นจอกเวทแล้วก็ออก Boomstick ชิ้นแรก เปลี่ยนเซตของแป๊บนึง มงกุฎ แล้วก็แป๊บนึงหาอะไรดี แวมไพร์ดีไหม หรือเจาเกาะเจาเกาะก่อน หรือแวมไพร์ก่อน แวมไพร์แล้วกันเนาะ แล้วก็เจาเกาะ แล้วก็สมุดเวท แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวเพื่อนโดน เฮ้ย โทษโทษโทษตะกี้ออกของอยู่ มาแวนเวท นี่ ต้นเกมก็แรงอยู่นะเนี่ย เอ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโห เกือบตาย อะไรเนี่ย เอ้ย ตูมด้วย ตะกี้เห็นนะ เฮ้ย คิดว่าไม่เห็นเหรอ โอ้ แอบตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ดึงโดน ดึงโดน ตี อ้าว ตาย อะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าว ได้คิวด้วย เฮ้ย โคตรชิล วัด ได้คิวมาได้ไงเนี่ย แป๊บนึง ใส่ของเพิ่มก่อน เอาลูกบาศก์มา โอเค ลูกบาศก์มาไว้ตรงนี้ จะได้ออกของครบเปล่า มาดูกัน หรือแบบจะจบก่อน ทีมเราอาจจะแพ้หรือทีมเขาอาจจะชนะ หรือยังไง ไม่รู้ มา ตีไปเรื่อยๆ เอ้ย เดี๋ยว skill ตัวอะไรเนี่ย stun เต็มเลย skill ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห ซูมคนแม่น โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ย เอ้ย ขอเล่นแวนเวทแบบตึงๆก่อนดิ เฮ้ย ไวโอมาแบบนี้ ต้อง flick แล้วปล่อยไหม flick แล้วปล่อย ไม่โดน โอ้โห เกือบตาย โอ้โห ulti ตามเลย โอ้โห ulti ว้าวโอ้ชีวิตโคตรเศร้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ชายเกาะป้อมยังไม่ทันหายเลยเฮ้ยเอ้ยเกาะของป้อมยังไม่ทันหายเลยป้อมจะแตกแล้วเฮ้ยเอ้ยใจเย็นยังไม่4 นาทีเลย2 นาทีไวไปเปล่า โอ้โหอยากแบบ flicker ยัดมากเลยแต่ flicker หมดไปแล้วอ่ะโอ้โห โอ้เฮ้ยซูมอะไรเนี่ยเอ้ยทีมเราก็ซูมไม่โดนทีมมันก็ซูมไม่โดนปุ้ยซูมไม่โดนพูดผิดลิ้นพันบ่อยไม่ได้พูดนาน เลเซอร์โหเฉียว ไม่แม่นเท่าไหร่แล้วถ้าไอ้ skill สายฟ้านี่เป็น skill อะไรอะ stun พื้นเหรอ หรือคืออะไรผมไม่แน่ใจได้ Boomstick มาแล้วต่อไปรอมงกุฎต่อมงกุฎกับแวมไพร์ อุ้ยโหยอมโซนยิง creep เลยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยโป้งโอ้โห โคตรแรงโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายเลยโป้งนัดเดียวตายเลย แค่อยากโชว์เล่นแวนวีแค่นี้ทำไมมันต้องรังแกกันถึงขนาดนี้เนี่ย โอ้แค่อยากโป้งคนเองขอโป้งคนหน่อยได้เปล่าโอ้โห ว้าวทีมโอ้โหตายหมดเลยบัตเอ้ยใจเย็นใจเย็นโป้ง ไม่ตายชีวิต ช่างเศร้าซะเหลือเกิน ไม่นะ ทุกคนตะกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนแค่ตาฝาดแล้วเห็นแบบทุกคนแค่เพอเจอร์เห็นผมแบบไอ้นี่เห็นผมตายจริงๆผมไม่ได้ตายนะผม warp กลับมา ผม warp กลับมาเติมเลือดที่บ่อเฉยๆผมไม่ได้ตายจริงๆ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยซูมแม่นเกินตอนแรกก็ซูมโคตรกากตอนนี้ก็ซูมโคตรแม่น โอเคเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วเอ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิโป้งโอ้โห ไม่เจ็บเลย กลับดีรออะไรโอ้โห ulti ตามอีกแล้ว เฮ้ยทีมเราก็เก็บได้หลายคนอยู่นะเนี่ยโอ้โห ทำไมรู้สึกเป็นภาระจังเลยเป็นภาระจริงๆนะเนี่ย โอ้โหเคลียร์ creep ชิวๆแล้วเป็นแวนเวทแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นกลัวแค่อย่างเดียวคือบัตเตอร์ไฟไม่ดิคนกลัวมูลาดด้วยไป เคลียร์ creep ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยคนเฮ้ย หลบทันโอ้เฮ้ย what เกิดอะไรขึ้นไม่นะตายโคตรไวเลยโอเคตี creep เอ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเดี๋ยวเวลาช่วยนี่เป็นไงโคตรตึงโอ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบกลายเป็นศพ10 kill เดี๋ยวทำไมของเกิดขนาดนี้เนี่ยโอ้ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งคนอื่น โอเค ไปออกเกมกันเพื่อนไวโอยืนบอร์เรียบร้อย ไปโอ้ รู้สึกทรมานจิตใจอยากฆ่าคนเองผิดเหรอไม่นะเฮ้ยมูลาดมูลาดเข้ามาโป๊กโอ้โหโคตรสะใจนัดเดียวแตก <laughs> สะใจจัดเลยช็อตตะเกียโป้งเดียวหายหมดโคตรตึง จังหวะนี้ได้เวลาดักพุ่มอุ้ยมูลาดพุ่งโป้งไปตายสวยละค่ะค่ะค่ะเอ้ยแก๊กจะยืนให้มันตีอย่ายืนให้มันตีเดี๋ยวมันเก็บ stack ไม่ทันละตายลาก่อน ไม่ไหวแล้วไฟนี้ต้องเข้าแล้ว เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมูราดจะล่อ โป้งนี่ตายสิเฮ้ยโอ้โหจะเข้ามาล้วงไม่รู้ซะแล้วว่าพี่เป็นใครไอ้น้องตะกี้ผมเห็นลาวิลในแบบนั้นนี่ไงนี่ไงนี่โดดโป้งไม่ตาย นี่ตายโอเค โอ้ก็จะฆ่าได้เกือบตายนะเนี่ย เฮ้เพื่อนไล่อะไรกันอ่ะเอ้ยไวโอนี่ไวโอกับเอลสุนี่ตีโป้งไม่ตายเฮ้ยอ่ะอ้าว เฮ้อกำลังเท่เลยโดนคุมกำเนิดซะงั้นโอ้โห โดน shutdown ไปนะยังไม่ทันฆ่าได้3 kill เลยเฮ้ยโอ้โห รีบคุมกำเนิดแท้ เฮ้ยชีวิต ป้อมก็แตกเกือบหมดแล้วจะแพ้แล้วเนี่ยทีมมันป้อมยังครบอยู่เลย โอ้ เอาไงดี เอลซูซูมได้เวลาฆ่าปา stun โอ้ ulti นี้ด้วย โอ้ ฆ่าใครไม่ได้เลย flicker ก็ไม่มี เอ้ยชีวิตอะไรเนี่ยมันพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่านไม่ทัน มาเคลียร์คลิปดีกว่า เฮ้ยมูราดโป้งไม่โดน เอา นี่อุ้ยตายนะตายเอ้ยยาขอร้อง เฮ้ย โหมืดแปดด้านโอ้จะแพ้ไปเนี่ยเอ้ยดึงโอ้โหอุตส่าห์รอลุ้นให้ลุ้นตั้งนาน โอ้ ชีวิต ไปได้เวลาไปเอ้ยเคลียร์โอเค เพื่อนไหวไหมตอนนี้ เราจะแพ้แล้วนะเพื่อน ยอมรับไปก่อนหรือจะพลิกเกมมาดูกัน ตอนนี้ผมโอ้โหของตาม ลูกบาศก์ก็ยังไม่ได้ของก็ยังไม่เต็ม เฮ้ยเลนกลางฆ่าเอลซูดีกว่า เฮ้ยดักภูมิเหรอเฮ้ยโป้งโอ้โห อุ้ยเกือบตายยาขอร้องโอ้โหแล้วใครจะไปรู้ว่ามันดักภูมิ ชีวิต จะร้องแล้วนะยังไม่ได้รีวิวเลย โอ้โหแล้วก็จะเกิดก็โคตรนานโอ้ แล้วคลิปเข้าเอ้ยกระสุนเอลซูเฉียวหลัง เอ้ยโอ้โหกระสุนเราอยู่เอ้ยโดนสตันช่วยด้วยล้างให้ที ไม่ต้องแล้วเพื่อนขอบคุณมาก โอ้ไม่แล้วเราก็จะแพ้เหรอเนี่ยไม่นะ คีเพื่อน โอเคแพ้เลย <laughs> แพ้เลย เฮ้ยแต่ตานี้ถือว่าสนุกอยู่นะเนี่ยถึงจะแพ้ก็ตาม โคตรสนุกอยากเห็น damage มากเลยว่าจะแบบจะเยอะแค่ไหนก็แบบเห็นโป้งเดียวตายอ่ะก็แต่โป้งไปไม่กี่ตัวเองมาดู damage กันโอ้โห rate โคตรน้อย rate ทุเรศจัด โอ้โห มาดู damage กันดีกว่า 87,000เฮ้ยเยอะกว่าไวโอโชคดี ว้าวดีใจจังเลยโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะบ๊ายบายทุกคน